สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าก็ต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ หลังจากที่เมื่อวานเราเปิดบ้านแล้วแพ้แบงคอกยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่ จะใช้คำว่าบ่ได้สักเอิ้นสักหาวก็ได้ครับ คือเกมบุกเราก็ยังเละเทะเหมือนเดิมครับ เกมแรกเกมรับก็รั่วเหมือนเดิมครับ ระบบ สี่ สี่ เอ่อ สี่ สาม สาม ที่ True Bangkok เล่นเนี่ยอ่ามันเป็นเหมือนตอนเนี้ย คือทีมไหนนะ ถ้าเล่นระบบ สี่ สี่ สาม แล้วมาเจอเชียงรายเมื่อไหร่เชียงรายแพ้หมดเลยครับ ตั้งแต่ลำพูน บี จี มาแล้วก็ยังไม่รวมถึงไอ้เจ้าตัวย้อนกลับไปเลยแล้วสุรินทร์ซิตี้นั่นน่ะ จำได้ไหมครับถ้วย เอฟ เอ ครับที่เราแพ้สุรินทร์ T3 นั่นแหละครับ แล้วทีมที่เราจะเจอ ในวันพุธที่ สิบสาม เวลาทุ่มตรงนี่ที่คือสงขลา fc นะครับ สงขลา fc เป็น T3 แล้วเล่นระบบ สี่ สาม สาม ครับ มาดูมาดูก่อนนะว่าตารางคะแนนของเราตอนนี้เราอยู่อันดับ แปด แข่ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะแค่ หก ครั้งเสมอ แปด ครั้งแพ้ไป เจ็ด ครั้ง แพ้มากกว่าชนะแล้วนะครับ ยิงได้ ยี่สิบสาม ลูกก็เสียแม่ง ยี่สิบสาม ลูก แม่เสียแบบน่าเจ็บใจน่าเจ็บใจ ขึ้นบอลก็ไม่กล้าขึ้นไอ้ห่า แค่ จับบอลยังห่างตัวเป็นวานึกออกไหมไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะสโมสรคิดที่อะไรกันอยู่เนี่ยโค้ชแม่งโง่อะไรกันโง่ดักดานกันอยู่นั่นน่ะส่วนอีโก้สูงก็ประธานเนี่ยโคตรอีโก้สูงเลย คือที่เพื่อนบ่นกันแล้วเห็นกันในสนามไม่ว่าจะถ่ายทอดสดหรือในสนามแม่งโค้ชแม่งมีอยู่สองคนนักเตะไม่รู้จะฟังเหี้ยอะไรกันเลย มึงเอากันสักอย่างสิ ใช่ไหมตั้งแต่พูดสองคนมาถึงเวลาปุ๊บแพ้ปุ๊บยืดอกออกมารับเลย นี่แม่งไม่มีสักคนอะ ไปคำฟังคำแถลงข่าวแก้ตัวก็ <sighs> รับไม่ได้ทุเรศอ่ะมันเหมือนแบบ มัน มันดูไม่มีความรับผิดชอบไม่เป็นผู้นำไม่มีภาวะอะไรสักอย่างย้อนกลับมาดูไอ้สงขลานี่ไอ้สงขลาอยู่ T3 แข่งไปยี่สิบสองครั้ง ใช่อยู่ T3 แข่งยี่สิบสองครั้งชนะสิบเจ็ดครั้งชนะสิบเจ็ดครั้งครับ เสมอห้าครั้งไม่มีแพ้ยิงแม่งสี่สิบหกลูกเสียแค่เจ็ดลูกเกมรับนี่สุดยอดเลย มีห้าสิบหกแต้มอยู่อันดับหนึ่งของโซนภาคใต้ T3 โซนภาคใต้นะครับแล้วผมไปนั่งดูเทปเขาคือเรา ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ วันนี้วันนี้วันที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบเนี่ยเขาจะเปิดบ้านเจอใครก็ไม่รู้ซึ่งเขาว่าเตะในบ้านเขาไม่ต้องเดินทางแต่ว่าเขาได้เปรียบเราที่ว่าเขาเล่นในบ้าน อันนี้เราเรามาดูว่า ผมไปนั่งดูเทปเขาสองเทปที่ที่มันพอมีอยู่ในทูบ YouTube ก็คือแมตช์ที่เขาเล่น เอฟ เอ ครับกับเอ่อ ไอ้บังแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยนะมันจะได้เปรียบเทียบง่ายๆว่าเราเห็นแล้วว่าเราเล่นกับแบงคอกเป็นยังไงใช่ไหมและเขาเล่นกับแบงคอกไงเขาเล่นในบ้านแบงคอกและโดนแบงคอกขึ้นยิงสองครั้งสองครั้งเขาไล่ตีเสมอได้เป็น สองสอง ต่อเวลาไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเขาก็เล่นสูสีแบบมีโอกาสชนะแบงคอกแต่เขาทำไม่ได้ จริง แล้วก็ไปแพ้ยิงจุดโทษสี่ประตูต่อห้า และอีหน้าเป้าเขานักเตะผิวสีเบอร์เก้าสิบเก้ากับอ่าไอตัวเบอร์ยี่สิบห้าโอ้โหอะไรนี่ก็เล่นดีหมายแล้วก็ ผมจะบอกไงอ่ะว่าเขา ความกระตือรือร้น และความที่จะพิสูจน์ตัวเองความเป็นมืออาชีพของนักเตะสงขลาเนี่ยพอเจอทีมใหญ่ๆอย่างไทยลีกเนี่ยเขาไม่กลัวและเขาเล่นกันเป็นมืออาชีพมาก เขามีจิตใจที่มีความทะเยอทะยานมีความกระหายในชัยชนะขณะเดียวกันเรามานั่งดูนักเตะเรานะครับ นักเตะเราเนี่ยไม่รู้เอา นิสัยของโค้ชมาหรือเปล่ายืนเกาไข่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยครับวิ่งก็ไม่วิ่ง วิ่งหาช่องก็ไม่มี จ่ายตามช่องก็ไม่มีจ่ายบอล ให้กับตัวแม่งก็เพื่อนก็จับไม่ได้ใจแรงก็บอลกระดอนจ่ายสั้นกระโดนก็ฉก <sighs> ผมละปวดใจแค่เบสิก รับส่งกันเนี่ยมันยังเล่นกันไม่ได้เลยโค้ชยังสอนกันไม่ได้เล่นเอาสักอย่างสิครับเล่นลิงชิงบอลจะจ่ายตามช่องก็ให้เพื่อนเตรียมตัวพร้อม จะจ่ายยัดไปที่ตัวก็เพื่อนก็ต้องเตรียมตัวพร้อมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือนักเตะเชียงรายเราแม่งยืนปลายเท้าไม่ได้ นักกีฬาที่มีความฟิตตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ย เมื่อถึงในเกมที่เขามี สติมีอยู่กับเกมสมาธิอยู่กับเกมนักกีฬาเขาจะยืนที่ปลายเท้าครับพร้อมที่จะวิ่งและจะเล่นไม่ว่าลูกจะมาที่ตัวหรือว่าจ่ายตามช่องแล้วหาพื้นที่ ของเราแม่งยืนเต็มเท้าออกตัวอย่างกับนู่นเนี่ย เครื่องดีเซลอะรอสตาร์ทแม่งแล้วค่อย โดนเขายิงนำไปลูกสองลูกแล้วใกล้หมดเวลาแล้วก็ทำเป็นโหมบุก แล้วโหมบุกนี่ก็สเปะสปะโคตรขึ้นก็ไม่สุดซ้ายขึ้นไม่สุดขวาขึ้นไม่สุด เหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ สรุปไม่รู้จะเล่นเหี้ยอะไรเอางี้ดีกว่า ผมยื่นข้อแม้ไปเลยนะครับเจอสงขลาเนี่ย ไอ้บอลลีกครับถ้วยเนี่ยมันเป็นถ้วยสุดท้ายละพอเอฟเอครับเราก็ตกชั้นละส่วนไทยลีกเนี่ยเราไม่ต้องลุ้นแชมป์มาตอนนี้ลุ้นแค่ว่าไม่ตกชั้นก็พอ ไอ้ถ้วยลีกครับเนี่ย โค้ช หรือประธานท่านเนี่ยถ้าแพ้เสร็จเนี่ยประธานท่านควรไล่โค้ชออก จ่ายเงินค่าชดเชยเข้าไปเลยแล้วไล่ออกไปแล้วคุณทำเองคนเดียวเลย กล้าไหม ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเป็นอีองอีแอบแล้วก็เอาโค้ชมาออกแก้ปัญหาแล้วก็แบบแหมพอชนะนี่ก็ออกไปคุยฟุ้งพอแพ้ก็เอาโค้ชมารับ สองคนนั่นแหละ โง่กับอีโก้สูงทั้งคู่เฮ้ย อีกคนนึงให้กล้วยไปแดกอีกคนนึงให้หญ้าไปแดกไม่มีงัวปนจริงๆอ่ะกลับมาดูว่า แมตช์นี้เรามีโอกาสชนะสงขลาไหม คือมันตอนนี้จริงๆเลยนะพูดจริงเลยนะครับเพื่อนๆเราเจอทีมเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทีสอง T3 หรือว่า T1 ทีมที่เสมอกันแบบนี้แล้วเจอทีมที่เขาเล่นเกมบุกอย่างเดียวนะ เกมรับเราแม่งลนลานเหมือนแบบ คน เคยเห็นไหมคนกลัวฝนน่ะเคยโดนฟ้าผ่าแล้วกลัวฝนปุ๊บแล้วแม่งกลัวหมดแล้วพอฝนตกมาแม่งก็ใส่ปุ๊บและไอ้ทีมที่เล่นบุกแม่งก็บุกเหมือนหาฝนกันเนี่ยเดี๋ยวก็ละลอกมาเป็นละลอกมาเป็นละลอกแล้วนักเตะเราแม่งก็ลนลานเล่นยี่อะไรกันไม่ได้เลย ผมอยากให้ประธานท่านเนี่ยนะ ไปดูไอ้โค้ชตุ๊ นิรุตสีทองเนี่ยครับ มันสอนเด็กๆนะในอะคาเดมี่มันนะผมไปนั่งดูอยู่เคยไปดูเขาอยู่แล้วก็ไปดูเด็กที่มันใช้แข่งแล้วไปดูใน Facebook อ่ะไอ้ที่เด็กมันส่งไปแข่งอ่ะในทีมเด็กๆอ่ะ ผมเห็นแล้วตกใจอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาสอนแบบเด็กไม่มีบอลก็วิ่งทำทางได้จ่ายบอลขึ้นบอลกันโอ้โหเป็นระบบเป็นระเบียบ ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามฟุตบอลดูเนียนตามากเลยไอ้เหี้ยกลับมาดูทีม รักของผมเชียงราย ยุไนเต็ด นักเตะแม่งไอ้เหี้ยเงินเดือนกันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆ เล่นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะแม่งยังสู้เด็ก สิบขวบสิบเอ็ดขวบไม่ได้เลยอ่ะ นี่ผมไม่แค่แดกดันนะประธานท่านไปแหกตาดูได้เลยครับว่าโค้ชนิรุตสีทองเนี่ยเขาทำเหี้ยอะไรไว้ ปั้นเด็กได้ขนาดนั้นน่ะ แล้วคุณเอาโค้ชเหี้ยอะไรมาทำทีมเนี่ยโค้ชกระจอกกระจอกจริงๆ ความฟิตก็ไม่มีไอ้เหี้ยส่งบอลก็ไม่ได้จับบอลก็กระดอนและไอ้กองหน้าสองตัวเบอร์เก้าสิบเก้ากับเบอร์เก้าแม่งวิ่งเลี้ยงลายยังไม่เป็นเลย แต่คิดจะเล่นโต้กลับเร็วนะครับบอกเขาว่ายืนแค่ครึ่งสนามแล้วอยู่ในฝั่งเขตเส้นเราแล้ววิ่ง ตัด วิ่งตัดจากอยู่ในเขตเส้นเราเนี่ยวิ่งเลี้ยงลายตัดเข้าไปแล้ว speed มันจะได้เร็วแล้วก็พุ่งพรวดไปไม่มีล้ำหน้าครับ นี่แม่งไปยืนรอแล้วก็ใครเขาส่งไปก็ล้ำหน้าส่งไปก็ล้ำหน้าเล่น เล่นโดยไม่มีบอลนี่โง่กันชิบหายเลยทั้งเบอร์เก้าสิบเก้าและเบอร์เก้าโอเคเขาทุ่มเทนะครับแต่ผมบอกว่าเขาได้แค่ทุ่มเทครับแต่เขาโง่เป็นวัวเป็นควายเงี้ยก็ยังขยันวิ่งแต่แม่งก็วิ่งมั่วอยู่ดี ไม่รู้จะพูดเหี้ยอะไรส่วนเบอร์สามสิบเจ็ดของเราที่ลงมาในครึ่งหลังก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยแล้วก็ที่ผมอยากให้เขาพิสูจน์ตัวเองเนี่ยเบอร์สามสิบเจ็ดก็เพราะว่าอะไรเพราะผมดูสไตล์เขาแล้วเขาเขาตัวใหญ่นะครับแต่ว่า เขายังขาดความคล่องตัวเขาไม่เหมือนนี่ไอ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  ซีโร่ฉัตรทองไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับก็แต่ตัวใหญ่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันน่าจะมีกว่าก็คือมันพร้อมที่จะยิงแต่จะต้องอยู่ในกรอบเขตโทษมันเหมือนกองหน้าโบราณนะครับก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปฝึกอยู่ในกรอบเขตโทษนึกถึงแกรี่ลีนิเกอร์หรือโรมาริโอนะหรือว่าไอ้โรนัลโดใหญ่อะไรอย่างนั้นนะนะนั่นก็คือพวกนี้เขาเป็น กองหน้าโบราณก็คือแม่งต้องอยู่ในกรอบเขตโทษอย่างเดียวมันถึงจะยิงได้นอกนั้นเก็บบอลผ่านบอลเหี้ยอะไรกันไม่เป็นเลย และไอ้หน้าเป้าเราสองตัวเบอร์เก้าสิบเก้ากับเบอร์เก้านี่แม่งเปิดบอลถ่ายบอลเหี้ยอะไรก็ไม่เป็น เป็นบราซิเลียนที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เหมือนเหมือนของปลอมเลย เอางี้ดีกว่า ผมโยนกลับไปถามเพื่อนๆเพื่อนๆมั่นใจไหมแมตช์เนี้ยว่าเราจะชนะสงขลาได้ นาทีนี้ผมบอกได้เลยครับห้าสิบ ห้าสิบ ออกแพ้ชนะเสมอได้หมดเลยครับ และยิ่งกำลังใจถดถอยเงี้ย โค้ชก็ปลุกขวัญนักเตะไม่ได้ ประธานห้างแม่งก็ปลุกเร้านักเตะไม่ได้ <sighs> คนหนึ่งถ้าเลิกโง่ได้คนถ้าเลิกอีโก้ได้นี่ทีมเราน่าจะพัฒนา ตอนนี้ถ้าถามว่าทำไมผมถึงอยู่ๆถึงมาบอกว่าเราลุ้นตกชั้น ตอนนี้เรามียี่สิบหกแต้มอยู่ในโซนที่ อันดับแปดแต่ว่าถ้าคุณไปดูไอ้สามทีมที่ตก ตกชั้นเนี่ยนะครับมันคือที่ผมเคยบอกมันต้องมีสามสิบหกแต้มอะครับ มันถึงจะรอดตกชั้นแน่ๆมันเหลืออีก แค่สิบแต้มเราต้องการเสมอหนึ่งนัดและชนะสามนัดแต่นี้เรามาดูว่า ไอ้นัดที่เหลือเราจะเตะกับใคร บุรีรัมย์ คุณว่าเราจะชนะได้ไหมเราบุกไปเล่นบ้านเขา อ่ะ นะคิดว่าชนะไม่ได้อ่ะจบชลบุรีชลบุรีเล่นฟอร์มเนี่ยคุณคิดว่าจะชนะเขาในบ้านเขาได้ไหม เงียบ จบ <laughs> บี จี เราเปิดบ้าน บี จี เปิดบ้านเจอ บี จี เล่นในบ้านเราคุณคิดว่าเราจะชนะ บี จี ได้ไหม อ่ะให้เสมอ <laughs> ไป แล้วไปเยือนท่าเรือ คุณคิดว่าเราชนะท่าเรือได้ไหมท่าเรือเล่นฟอร์มล่าสุดเสมอ สามสาม แบบโดนอุทัยยิงนำไปก่อน สามหนึ่ง ไล่ตีเสมอจนได้ สามสาม ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมนั่งดูเมื่อคืนนอนนอนไม่หลับนั่งได้ไล่ดูคู่อื่นจนไปถึงตีสองอ่ะไอ้เหี้ย หมดทั้งเบียร์ทั้งไวน์ไปเพียบเลย ก็ เจอท่าเรือไม่ต้องคิดไม่มีแต้มก็คือสรุปเราจะมีแต้มกับ อี บี จี นัดแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านเจอราชบุรี ขอแค่ฟุก แล้วชนะราชบุรีได้เราก็จะมีสี่แต้มแล้วก็เจอนครปฐมเอ๊ะในบ้านเรามั้งเอ๊ะในบ้านเราหรือบ้านเขาก็ไม่รู้แล้วก็ฟุกชนะนครปฐมได้เราก็จะมีเจ็ดแต้มและสุดท้ายก็หวังที่จะ ไม่ชนะประจวบก็ชนะเมืองทองเมืองทองเนี่ยแมตช์สุดท้ายเล่นในบ้านเรานะครับไม่ชนะประจวบก็ชนะเมืองทองแล้วเราก็จะมีสิบแต้มที่เราต้องการแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องตกชั้นนะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนก็บอกถ้างบประมาณเท่านี้นักเตะแบบนี้เล่นทีสองดีกว่าจะได้สนุกกว่าไอ้ผมบอกไม่ต้องอ่ะผมชอบลุ้นเสียวๆแบบเหี้ยๆแบบนี้ครับแต่เล่นอยู่ใน T1 ตอนนี้ก็คือเป้าหมายผมอย่างเดียวคือว่า เอาให้รอดตกชั้นก่อน ไอ้ถ้วยรีวงรีเวอร์ถ้วยเหี้ยอะไรเนี่ยผมไม่ได้สนใจแล้วแพ้ชนะก็ช่างแม่งแต่ถ้าเกิดแพ้สงขลาเที่ยวนี้เนี่ยนะโค้ชมึงลาออกไปเถอะ นะ อ่ะ พอจบเกมนี้เขาก็พักให้ทีมชาติกันนะครับ แต่ของเราไม่รู้ชาตินี้ชาติหน้านะที่จะได้ถ้วยอีกอะฝันกันไปก่อน